ขอเชิญร่วมงานฉลองสมณศักดิ์พระครูสัญญาบัตรเทียบเท่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นเอกและฉลองตาตั้งเจ้าอาวาสตาตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสและฐานานุกรมผู้ช่วยเจ้าอาวาสถวายพระครูปฐมวชิราคม พีระอภิวัฒโนเจ้าวาดวัดกลางบางแก้ว พระครูธรรมธรประสานลักขโนพระปลัดยงยุทธเตชะวโรพระครูสมุทณัฐภพเกตุธมโมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดกลางบางแก้วกำหนดงานวันพุธที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาพิธีทักษิณานุปทานอุทิศถวายอดีตเจ้าวาดและบูรพาจารย์เวลา สิบนาฬิกาพิธีฉลองสมณศักดิ์ตาตั้งกราบอาราธนาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์โดยได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถระสมาคมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารให้ความเมตตามาเป็นประธานในพิธีเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สองร้อยรูปกลางคืนชมแชมป์จากรายการไม่หมดหนี้ไรอันกาดบัณฑิตพร้อมวงกระดัดแบน
ที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้เครื่องเครงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่น